สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับ SJC เซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถดีๆ อีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Mitsubishi Triton Athlete แน่นอนครับ รุ่นนี้นำรุ่นท็อปของ Triton มา Modify แต่งหน้าทาปากใหม่ แต่งออกมาแล้วก็สวยใช้ไรเอาเรื่องเลยนะครับ FC จะมีออปชันอะไรบ้าง มารับชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับรถที่จอดอยู่ต่อหน้าทุกท่านนี้ก็คือ Mitsubishi Triton Athlete สีดำเข้มนะครับ จะมาในรูปแบบของ Advanced Dynamic Shield Design ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 MIVEC Clean Diesel VG Turbo Intercooler 181 แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง 430 นิวตันเมตร ซึ่งไฮไลท์หลักของเครื่องยนต์บล็อกนี้คือเขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งบล็อก และเหนือกว่าด้วยวาล์วแปรผันอัจฉริยะ MIVEC ที่นำมาใส่ในเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเจ้าแรกของโลก ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเขาจะให้แรงบิดที่รอบต่ำและแรงม้าที่รอบสูง อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดหลังติดเบาะได้ง่ายๆเลย เอกลักษณ์เฉพาะของ Triton Athlete ทุกสีคือ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ ชายกันชนจะเป็นสีดำ และที่สำคัญจะมีหลังคาสีดำด้วยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นแบบ Bi LED Projector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED เช่นเดียวกัน ซึ่งข้อดีของหลอด LED คือจะให้ความสว่างที่สูงมาก ความร้อนน้อยกินไฟต่ำ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แต่ไฟตัดหมอกจะเป็นสีอมเหลืองนะครับ FC ข้อดีของแสงสีอมเหลืองคือ จะช่วยให้มองเห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนในขณะที่ฝนตกหนัก หรือมีหมอกลงจัด ที่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นระบบ UMS ซึ่งระบบนี้จะช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเราเข้าเกียร์ผิดทำงานทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด 265/60 R18 ล้อแม็กสีดำเงาขนาด 18 นิ้ว เบรกได้อย่างมั่นใจปลอดภัยยิ่งกว่าด้วยระบบเบรกถึง 3 ระบบ ได้แก่ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน แม้ในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น ระบบเสริมแรงเบรก BA ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงในขณะเบรกฉุกเฉิน และระบบกระจายแรงเบรก EBD ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงแม้ขณะบรรทุกหนัก ดีไซน์ด้านข้างดูสปอร์ต ปราดเปรียว เกรี้ยวกราด และดุดัน ห้องโดยสารออกแบบให้มีความโอ่อ่ากว้างขวางนั่งสบาย ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แต่ที่ลิงก์ข้างบนเราจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ FC บันไดข้าง กลีบมือเปิดประตู กระจกมองข้าง หลังคา และล้อแม็กทำให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย เหนือกว่าด้วยสติกเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Triton Athlete มาพร้อมกับ sport bar สีดำเงา ช่วยให้รถรุ่นนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หากสนใจรุ่นนี้อย่าลืมโทรหาเซลจืด 084-516-4583 ID Line niwat-kk Triton Athlete มาพร้อมกับกระบะไลเนอร์ของ Mitsubishi ซึ่งเป็นของแท้ออกมาจากโรงงานเลย กันชนท้ายออกแบบมาให้เป็นแบบขั้นบันไดสามารถปีนขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย มาพร้อมกับกล้องมองหลังทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศา ให้มุมมองแบบ Bird Eye View กลีบมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบสีดำเช่นเดียวกัน ที่บริเวณมุมของกันชนท้ายจะถูกติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ทำหน้าที่ความปลอดภัยถึง 2 ระบบได้แก่ ระบบ BSW จะช่วยเตือนทุกครั้งเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตา และระบบ RCTA จะช่วยเตือนในขณะถอยออกจากช่องจอด กรณีมีรถวิ่งมาจากทางด้านหลัง ไฟท้ายเป็นแบบสเปกตรัม LED ทำงานคู่กับไฟเบรก LED เช่นเดียวกัน เหนือกว่าด้วยสปอยเลอร์หลังที่ฝาท้ายทำหน้าที่ช่วยสร้างแรงกดฝาท้ายในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง นอกจากจะสวยแล้วยังปลอดภัยอีกด้วยนะครับสำหรับ Triton Athlete คันนี้ กล้องมองภาพรอบคันจะถูกซ่อนไว้ที่บริเวณใต้กระจกมองข้างนี้นะครับ Triton Athlete มาพร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer ทำงานร่วมกันกับกุญแจอัจฉริยะ KOS ระบบ Push Start และ Smart Entry ทุกครั้งที่เราปลดล็อกรถหรือ Start รถ ระบบจะทำการสอบถามรหัสจากกุญแจอัจฉริยะ KOS ทุกครั้ง หากรหัสไม่ตรงกันจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้หรือปลดล็อกรถได้ เหนือกว่าด้วยกระจกมองข้างที่พับเก็บและกางออกโดยอัตโนมัติ พวงมาลัย power แบบไฮดรอลิกช่วยให้รู้สึกมั่นคงในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้ม มาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงและ Cruise Control เหนือกว่าด้วย Paddle Shift ที่ช่วยให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง มาพร้อมกับจอ MID เรืองแสงพร้อมจอ TFT ตรงกลาง เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว สามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ให้เสียงที่สมบูรณ์แบบด้วยลำโพงถึง 6 ตัว มาพร้อมกับ Air Digital แบบ Dual Zone สามารถแยกปรับอุณหภูมิได้แบบอิสระซ้ายขวา คนขี้ร้อนกับคนขี้หนาวสามารถเดินทางพร้อมกันได้ และมีฮีเตอร์ที่ช่วยสร้างความอบอุ่นในขณะเดินทางตอนกลางคืนในฤดูหนาว Triton Athlete รุ่นขับเคลื่อน4ล้อ มาพร้อมกับ Diff Lock เพลาหลัง ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า หัวเกียร์หุ้มหนัง เดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้ม เสริมอารมณ์สปอร์ต เกียร์ออโต้ 6 สปีด มาพร้อมกับ Sport Mode ช่วยให้เราเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง เหนือกว่าด้วยระบบ INC ที่ช่วยตัดต่อกำลังเครื่องยนต์ให้ ในขณะจอดรถติดไฟแดง ช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ได้เป็นอย่างดี ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Super Select 4 Wheel Drive 2 เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Mitsubishi ที่สามารถขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ได้ ซึ่งข้อดีของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time คือ สามารถขับขี่ด้วยความเร็วสูงได้ไม่จำกัด สามารถกลับรถได้โดยล้อไม่ขืนเฟืองไม่แตก ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่นได้เป็นอย่างดี หากอยากรู้ว่าระบบนี้เทพแค่ไหนทำงานยังไง แตะที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ FC แผงประตูบุด้วยวัสดุบุนุ่ม พร้อมเดินด้ายด้วยตะเข็บสีส้ม เสริมอารมณ์สปอร์ต ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำด้วยไฟฟ้าได้ถึง4ระดับ ช่วยลดปัญหาไฟหน้าแยงตาเพื่อนร่วมทาง Triton Athlete มีระบบ Active Safety ถึง 3 ระบบ ได้แก่ ASTC ซึ่งรวมเอาระบบ ASC หรือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวในขณะเข้าโค้ง และระบบ TCL หรือ Traction Control ที่ช่วยป้องกันการลื่นไถลในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่นเข้าด้วยกัน รวมไปถึงระบบ HSA ที่ช่วยป้องกันรถไหลในขณะออกตัวบนทางลาดชัน ช่วยให้รถคันนี้ขับสนุกและปลอดภัยตลอดการเดินทาง เหนือกว่าด้วยกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ ที่ช่วยลดแสงที่เกิดจากไฟสูงของรถคันที่ตามหลัง ให้โดยอัตโนมัติ ที่บริเวณกระจกหน้ารถจะมีกล้องจำนวน 2 ตัว พร้อมกับเซ็นเซอร์อินฟราเรดทำงานในระบบ FCM ที่จะช่วยเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็ว พร้อมตรวจจับคนเดินข้ามถนน นอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์รับแสง ทำงานในระบบ AHB ที่จะช่วยเปิดปิดไฟสูงให้โดยอัตโนมัติ และเปิดปิดไฟหน้าให้โดยอัตโนมัติ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น ช่วยให้ใบปัดน้ำฝนทำงานโดยอัตโนมัติขณะฝนตก ภายในห้องโดยสารเน้นสี two-tone สีเทาตัดกับสีดำ มาพร้อมกับเบาะหนังสีส้มตัดกับสีดำ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีส้ม เสริมอารมณ์สปอร์ต เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมทั้งเจาะรูระบายความชื้น ให้ความรู้สึกหรูหราแต่แฝงไว้ด้วยอารมณ์สปอร์ต เสริมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัยถึง 7 ใบ ได้แก่ คู่หน้า ด้านข้างคนขับและผู้โดยสาร ม่านถุงลมนิรภัยบริเวณกระจก และบริเวณหัวเข่าของฝั่งคนขับ ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี มอบความเย็นสบายตลอดการเดินทางด้วยพัดลมระบายความเย็นสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสม เพราะความเย็นจะถูกเป่าจากข้างบนลงมาข้างล่างของลำตัว เบาะนั่งของผู้โดยสารตอนหลังมีลักษณะเอน ช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี มีที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำจำนวน 2 ใบ สามารถพับเก็บได้กรณีมีคนนั่งตรงกลาง ซึ่งที่นั่งของผู้โดยสารตอนหลังค่อนข้างที่จะได้รับการยอมรับในเรื่องของความกว้างขวางนะครับ บริเวณที่พักแขนตรงกลางจะมีช่องสำหรับวางมือถือจำนวนหลายเครื่อง พร้อมจุดชาร์จไฟแบบ USB-A ปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดถึง 2.1 แอมป์จำนวน 2 จุด ช่วยให้ชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้น มอบความสะดวกสบายตลอดการเดินทางได้อย่างแท้จริง กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะในราคาเพียงล้านต้นๆ แต่ได้ทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และระบบความปลอดภัยที่เทียบได้กับ Pajero Sport Triton Athlete คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน สำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีดังนี้นะครับ สีดำเข้ม สีขาวหลังคาดำ และสีส้มหลังคาดำ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคย แต่ที่รูปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ